เห็นตัวอะไรขึ้นปะ คือมันออกมากัดข้างนอกอยู่แล้วที่นี่อ่ะออกมากัดข้างนอกแบบเห็นว่าออกตามออกมาจากรูเลยถ้าที่นี่กัดนะ เพราะคราวที่แล้วกูก็โดน กูไปโดนข้างโรงเรียนกูจำได้ หยุดใช่ไหม
รอบนี้เราได้แน่นอนเชื่อผม
ข้อนี้เราตามได้แน่นอน
เฮีย
แบบมันไปไหนแล้ววะ วันนี้นี่อยู่นี่ไง อุ้ยเห็นเต็มๆครับ
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันเลยอย่างแรกนะไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยกดกันเลยอย่างแรกรอบนี้เราไปบางมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ลืมแล้วเนี่ย เพราะว่าแม่ง แต่เจอตัวอยู่แต่ไม่ได้อะ บอกไว้ก่อนเลย นะฮะแต่ก็ไปดูก่อนหมายแม่งโคตรสวยใช่แล้วก็รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของไอ้ฝรั่งแล้วฝรั่งมันกลับบ้านแล้วครับนะกลับไปอยู่ภูเก็ตนะครับก็ติ๋มครับติ๋มครับกลับบ้าน <laughs> ไปดูคลิป แป๊บนึง มายืนทำอะไรเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
มาดูสายอ่ะ
โอ้ดูสายเลยโอ้อยากออกกล้องเลยว่างั้น
เฮียเฮียเฮีย
โอ้แต่ข้างในน่าสนมากเลยนะเมื่อกี้ ฝั่งนู้นน่าสนกว่าวะ
Okay.
ไปใกล้ใกล้ใกล้ไปเลย ไม่ได้องศา ใกล้ไป มันใกล้มันไม่มีระยะ ไปเลยลง
เฮียเฮียเฮีย
อ้าวเหี้ย เห็นตัวอะไรขึ้นปะ เริ่มเห็นหมายแล้ว
Okay.
ไหลเลยไหลเลยไหลเลยพี่อ๋อเดี๋ยวไกด์นี่หว่าลืม ตามน้ำปะเราตามน้ำอยู่ปะ ไหลไปเลย ไหลไปเลย คือมันออกมากัดข้างนอกอยู่แล้วที่นี่ออกมากัดข้างนอกแบบเห็นว่าออกตามออกมาจากรูเลยถ้าที่นี่กัดนะ เพราะคราวที่แล้วกูก็โดน กูไปโดนข้างโรงเรียนกูจำได้ โหก่อนหน้านี้คิดว่าไม่ได้มาแล้วไอ้โทนี่อดส่งไอ้โทนี่แล้วกู ไม่ไหวไง ไม่สบายไง ร่วงอ่ะ โหข้างหน้าป่าทึบเลยพี่เบียร์
Okay.
ข้างหน้าสวยเลยอ่ะ พี่เบียร์ที่นอนไปไกลกว่านี้หน่อย ที่นอนอยู่ข้างหน้าที่นอนอยู่ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกกระเป๋าเดินทาง เฮ้ยอีกโอเคอย่าทัก อย่าทัก
ไม่
กูมีถุงพลาสติกดี
อย่าเปิดเลย
เฮียเฮียเฮีย
หยุดหยุดแล้ว ไปไงไปไง ไปไง ดำดำ
Okay.
ดำพาดำ เจอแล้ว
เริ่มใกล้เกินแล้ว รอบนี้เราได้แน่นอนเชื่อผม
ข้อนี้เราตามได้แน่นอน
เที่ยว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเบียร์กูจับฉุดไว้อยู่ เป็นการ
ดูให้ดีทุกไม้
เนี่ยเอาอย่างงี้เอาไงอะเท่านี้
ยังครับยังใกล้ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราห่างเอาอีก นี่นะนี่นะ
ได้เลยได้เลย รอมา รอให้มันขึ้นใหม่อ่ะรอให้มันขึ้นใหม่ไม่ต้องรีบ
ชนลูกมันเลยวะ ให้ชนลูกมันไหม
แบบอย่าให้มันกระแทกแรงอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวเราตั้งเรือใหม่
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพลาด
ไงใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วงข้างกำแพงใต้จับลูกปลานั่นน่ะ
เอาใหม่ดีดีดี ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นี่ไงนี่ไง
อ่ะเฮียลอง
พี่เบียร์มันกลับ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 
เปิดไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดใจเย็นๆนะเดี๋ยวดูทิศทางมันกลับนะเดี๋ยวเราวกหัวกลับเอา
Okay.
เราวกหัวกลับเอา ตีจมปะ กูว่าตีจมเดวโดนเลยเนี่ยเฮียเออดำตื้นดีกว่า
ผม เอาไหม
เอาอะไรก็ได้แล้วใส่หมด มันอยู่ห่างลูกเหมือนกันนะ
นี่เลย
อยู่ห่างลูกเหมือนกันนะ
เราตีเลยมัน
อันนี้ตีเลยได้มันกะได้ไง บุยลูกด้วย
ไม้นี้แม่งสวย
โดนลูกมันเต็มๆเลย เออ ลองดู เฮ้ย
มีปลาไหลดีวะเชื่อผม ลากมา ไม้นี่สวยไม้นี่สวย
มันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันขึ้น และที่สำคัญคือมันโชว์ตัวให้เราเห็นว่ามันใหญ่มากขนาดไหนไง มันเห็นทุกคนนะ ใหญ่แบบแต่มันไปไหนแล้ววะ วันนี้นี่อยู่นี่ไง อุ้ยเห็นเต็มๆครับ มันตามกูไอ้ เหี้ยขึ้นแล้วเสือกลงไปกระแทกอีก
ตอนแรกขึ้นติดตัดจับโคตรถูกมากแบบ โอ้โห
เป็นไงเฮ้ยเห็นของจริง
เยอะเห็นเยอะ
มันโอ้โหตามไม่ได้อะมันตามไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันด้วยโอ้โหน้ำด้วยแล้วก็ คนว่ายไปว่ายมาเรือขับผ่านไปผ่านมามันก็ข้อมันธรรมดามันโดนกวนพวกนี้มันก็จบแล้ว แต่แม่งโคตรใหญ่เห็นด้วยตานะถ้ากล้องจับได้นะบอกเลยว่า 7-8 โลแน่นอน 100%
หัวมันเลย
เพราะมันมาข้างเรือเลยอ่ะมันมาแบบมันตามเหยื่อมาข้างเรือเป๊ะๆเลย ผ่านแค่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย นะครับก็เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเนี่ยโอ้ โหทันทำไรอ่ะ นี่เห็นเนี้ย